สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้ จานชายจัดให้อย่างแจ่มเลยครับ นี่ โอ้ฝั่งนู้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ ฝั่งนี้กำลังสูบครับ สูบน้ำออกนะฝั่งนี้ ว้า สวยงามตามท้องเรื่องครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยครับ ซ่อมแต่รถนะครับ ช่วงที่ผ่านมา โอ้ สูบตั้ง 3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยรถไปนิดเดียวเองนะ โอ้ ดูครับ เดินไปทางไหนทีนี้ ไปทางไหนก็เปื้อนเหมือนเดิม <laughs> เราไปล้างเท้าเอาครับ ทีมงาน พากันทำอะไรนะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กระท่อมแล้วนะครับตอนนี้ รอบที่แล้ว ได้อยู่กระท่อมประมาณ2 วัน <laughs> ย้าย นี่รอบนี้ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่เลยครับ ตาได้กี่เที่ยวแล้วตา
ไม่ก้าวหรอมั้ง
โอ้
เรื่อยๆเนาะ
ดูได้อะไรมาอีก ดูได้อะไรมาอีกเดี๋ยวว่าเกาเหลา
โอ้อยากได้มาสิ
อ้าวเปื้อนอะไรเนี่ยพี่
เปื้อนน้ำมันเปื้อนนี่แหละ ไม่ออกสั่น
โมทำอะไรอ่ะโอ้
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เกือบเต็มแล้ว <laughs> ผมไปเทก็ มันก็ได้อยู่อีก5 เที่ยวเต็ม
แล้วต่อไป
ขึ้นชั้น2ไหม
แล้วก็จะลงชั้นสองครับ
ฮะ
ลงชั้นสอง
ไหนลงเลยขึ้นพี่
นี่เด้เอาดินเหนียวไป
เนี่ย
อ๋อเทข้างกำแพงนะ ว้าว ไม่น่ารอด
ไปดูใคร
ขึ้นยากแน่นอนเลย
ไม่เป็นไรใส่ดินไปแล้ว นี่ทำ
ใส่แค่5ขึ้นเลยเนาะ
หมอย
ให้ต้องให้นี่ต้องให้
ทำหมอนี่
รถแบบไอ้รถคันที่ใส่เทอร์โบมาใหม่ประลองก่อน ไหม
เทอร์โบใหม่เนาะ
พี่ต้องให้คันเทอร์โบใหม่ประลองชั้น2ก่อน
อะไรนะ
เนี่ย
โอ้ยทีนี้สบายดึงที่ออกมาคืนเลยนะเข้าไปแล้วออกไม่ได้หรอก
เอ๋ เอ๋ <laughs>
ฝังไว้เลย
ยานโอได้อะไรมาครับ
ตั้งกินแล้วก็เอาดินถมไว้ปลูกพักไว้
โอ้
ได้มาจากไหนนี่
เลย
เอาบ้านพี่ติน
อ๋อ
เนี่ยไปเอา คือว่าพูดไปงานแต่ง
นี่ครับรถบริษัทต้องลงชั้น2คันแรกครับ
ไหนรถบริษัทนู่นเลย
เอาคันสีฟ้าไง
ใช่
ได้
อันนั้นรถบริษัทหรือไม่ใช่นี่
นั่นเลยรถบริษัท
บริษัทจอดอยู่ในป่านู่น
น้ำมันไปทางไหนนี่พี่
มันไอ้สระไม่ว่าไม่ว่า
ตอนนี้นะ วนเข้าเดิม
อันนั้นเบิ่งตามเบื้องหลังมาหม้อก็เป็นแดง
อู้ดูตั้งนานเนาะรถไปนิดเดียวเองเนาะ
เอาเซ็ตเอามาเซ็ตไอ้เตียงเนี่ยเสือที่ส่ง
ครับ
ป้าดตุรถหอหนึ่งเบิดเลยวะ
กินจังไหนล่ะบัดนี้
น้อยอร่อยน้อย
พูดขึ้นไปกู มาใส่หลายเสร็จหลายดอก กินเสร็จปุ๊บยางไปลูกผมนี่เขาทั้งมือเลย
อะไรจับไรมากระไรพูด
อร่อย
เมื่อเนี้ยไปเห็นแต่ผมคือรถอยู่ในคุก
จานชายบนกินเขาวะ
โอ้แถวนี้สระเยอะมากครับ มีแต่สระ
เที่ยวแล้วเจอฉลาดอ่ะพี่โน่ ผมถอยมารถแกยังไม่โผล่ พอรถแกโอเคค่อยโบกให้เราไป
เออ
อ๋อ ญาติมึงเลยใช่รถ
ครับ สูบน้ำ วันนี้ก็น่าจะยังไม่แห้งนะ น่าจะพรุ่งนี้ สูบแบบจน สูบจนเครื่องพัง ถึงจะแห้ง แห้งยาก
อะไรทีเนี้ย เอายังไงอ่ะ
ฮะ อะไรยังไง
หาแล้วเหลา
ลงชั้น2นะ
ฮะ
ยังไง
จะให้เอาดินเหนียว แล้วปัญหาเราจะเอาดินเหนียวตรงไหนอ่ะ
เอาเปิดทางไว้แล้วดิ
โอ้ย
เอารถจะชายแล้วลงก่อนเหรอ
ทางมีแต่น้ำ
<laughs> ไม่แล้วก็ใส่เรือเลย
ไปกินข้าวเราจะตักแล้ว เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับว่าเราจะทำยังไงครับ
ครับ ครับ เราจะฝังเลยครับ
กับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ
เอายากมากครับ ดินเหนียว เวลา มีดินเหนียวก็ไม่ได้ใช้ เวลา อันนี้มีแต่หน้าดินไม่มีดินเหนียว <laughs> ตายเลย ลงชั้นสองเลยใช่ ช็อตเด็ดอ่ะ ช็อตเด็ดเลยลงชั้นสอง <laughs>
ยากเลยแหละ
เออ
ยากอะตรงน้ำตรงนั้นแหละ
ใช่ไหมมันจะจมใช่ไหม
ไม่เลยถ้ามันไม่มีน้ำอ่ะ มาอะไรมันก็ง่ายไปหมดอ่ะ
อืม
แต่พอดีไปเจาะตรงกลางก็เป็นน้ำขังลูกที่นี่มันกลายเป็นยากเลย
อืม ต้องให้ปรมาจารย์แก้ไขครับ นี่ครับ ถึงมือแล้วไม่ต้องห่วงครับ รับรองว่าวิ่งสบายแน่นอนครับ
ยังไงก็เอาได้ใช่ไหม
ใช่
ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
โง่คือเติมน้ำมันกี่แกลลอนแล้ว
ไม่มีฝีมือ
สอง
โรสราชา
อย่า เดี๋ยวผมจะตอนบ่ายจะได้เติมไหมนี่
เดี๋ยวเขามีไปเทเที่ยวแรก
หมดยัง
อร่อยต้อง
เอาวะโอ้เติมอีกถังเด้อ
พี่มอสเติมกี่ถังแล้ว
สอง
เติมอีกอยู่น้ำมัน
โอเคไหมแล้ว
น้ำมันจะไปเอามาอีกอยู่ป่ะ
เอา
ผมเล่นเนี่ยผมยังเติมหนึ่งอยู่เลย
เหมือนกันเนี่ย เอาเลย
ไม่เป็นไรผมวิ่งได้ทั้งวันเหมือนกัน
อยู่หลังรถเลย
หนึ่งแกลลอนก็ได้ทั้งวัน
ถามแก
หมดตรงไหนก็ลากไปตรงนั้น
บ่น่าจะอยู่ในรถนั่นแหละที่ว่าเพิ่นไปเอามาใส่รถไถเด้
รถไถนั่นเพิ่นฝากมาตลอดแรกแล้วรถไถเต็มอยู่นี้
ไอ้บ่ไปเติมอยู่หมู่นี่เด้
แสดงว่าเอามาหนีวะ
ก็ไปจอดเติมอยู่หมู่นี่
อ๋อแสดงว่าเก็บไปเอามาเนี่ย
รถไถอ่ะ แม่น รถไถ
หมดตรงไหนก็ลากกันไป
แต่แก้วก็เติมน้ำมันเด้อเขย่าเบิ่งเยอะทั้งเดียวเนาะตาย
โอเคครับ กินข้าวก่อนครับ
เอามาแล้ว
ไปเจอกันคลิปหน้าครับ
เติมมาเศร้าแล้ว
มาแล้ว
เพิ่งเติมแกลลอนเดียวเองเมื่อเช้าเนี่ยหมดแล้ว